วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องซักอบผ้าฝาหน้าแบบ smart จาก LG จะฉลาดและ smart แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ระบบซักผ้าอัจฉริยะถนอมเนื้อผ้ามากขึ้นถึง 18%ด้วยระบบ AIDD ให้ประสิทธิภาพการซักที่เหนือกว่า เพื่อถนอมเนื้อผ้าและตรวจจับความนุ่มของผ้าโดยอัตโนมัติค่ะ Auto Dose จ่ายผงซักฟอกตามปริมาณที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติ และช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม สามารถใช้ใส่ผงซักฟอกเพิ่มเติมสำหรับการซักผ้าสูงสุด 35 ครั้ง ซักสะอาดและรวดเร็วด้วย Turbo Wash 360 องศา ซักสะอาดหมดจดภายในเวลาเพียง 39 นาที พร้อมการปกป้องเนื้อผ้าที่มากกว่า ด้วยหัวฉีดน้ำ 3D หลายหัวฉีด ขจัดสารก่อภูมิแพ้และลดรอยยับด้วย Steam Plus ช่วยลดไรฝุ่นที่ทำให้เกิดปัญหาระบบทางเดินหายใจได้ถึง 99.9% ลดรอยยับได้มากถึง 30%และกำจัดไรฝุ่นได้มากถึง 99.9%ค่ะ ดีไซน์สวยทนทานแข็งแรง พร้อมรับประกันมอเตอร์ถึง 10 ปี ควบคุมง่ายด้วย Voice Assistant AI ค่ะ ที่จะช่วยรับฟังเสียงของคุณและตรวจสอบโปรแกรมการซักเพื่อแจ้งให้คุณทราบอีกด้วยค่ะ และพบกับเครื่องซักอบผ้าฝาหน้าจาก LG ได้ที่ Power Buy ทุกสาขาค่ะ